ส่วนนายอำเภอกำมะลาไสยก็เตือนไปยังพี่น้องชาวนาที่กำลังจะทำนาปรังในช่วงนี้นะครับอาจจะต้องมีการชะลอออกไปก่อนครับเพื่อรอการระบายน้ำจากเขิ่อนลำปาว
เรื่องนี้เองนะคะทางด้านของนายอำเภอกำมะลาไสยนายธนูสินชัยสิริค่ะก็ได้เตือนชาวนาในพื้นที่อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะที่กำลังจะทำนาปรังปีนี้ให้ชะลอการทำนาปรังออกไปก่อนนะคะหลังจากพบว่าปริมาณน้ำในเขิ่อนลำปาวนั้นได้ลดระดับลงอย่างรวดเร็วแล้วก็ให้รอฟังรายละเอียดและข้อมูลการระบายน้ำของเขื่อนลำปาวค่ะที่จะระบายน้ำลงลำน้ำปาวแล้วก็รอให้ระดับน้ำอยู่ในปริมาณปกติเสียก่อนนะคะเพราะว่าหากชาวนาเร่งทำนาปรังในช่วงนี้ค่ะฟังดีๆเลยนะคะว่าอาจจะเกิดการแย่งน้ำกันได้หรือไม่มีน้ำในช่วงเข้าออกรวงค่ะนอกจากนี้ยังขอให้เกษตรกรที่ปลูกพืชฤดูแล้งให้ใช้น้ำอย่างประหยัดด้วยหลังพบว่าหลายพื้นที่มีเกษตรกรเร่งปลูกพืชหลังจากประสบปัญหาอุทกภัยในช่วงที่ผ่านมานั่นเองค่ะ